เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนักแสดงสุดฮอตจากบ้าน GMMTV ค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มสตางค์กิตติภพแต่ล่าสุดก็มีเรื่องเกิดขึ้นซะแล้วค่ะโดยเมื่อวานนี้ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางต้นสังกัดได้ออกแถลงการณ์เรื่องการเตรียมดำเนินคดีกับบัญชีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ได้แอบอ้างชื่อและภาพของหนุ่มสตางค์ไปใช้หลอกขายสินค้าค่ะโดยในแถลงการระบุค่ะว่าบริษัท GMMTV จำกัดได้มอบอำนาจให้ทนายความเป็นตัวแทนของนักแสดงในสังกัดสตางค์กิตติภพเสรีวิชยสวัสดิ์เขาแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับผู้ใช้ Facebook กิตติภพเสรีวิชยสวัสดิ์ที่แอบอ้างชื่อและนำรูปไปใช้หลอกขายสินค้าในข้อหาฉ้อโกงประชาชนละเมิดลิขสิทธิ์และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ทางนี้ขอยืนยันว่า Facebook กิตติภพเสรีวิชยสวัสดิ์ดังกล่าวไม่ใช่ของสตางค์และสตางค์ไม่ได้รับทราบต่อการกระทำดังกล่าวแต่อย่างใดจึงขอให้แฟนคลับและประชาชนทั่วไปอย่าหลงเชื่อคำกล่าวอ้างหรือเข้าใจผิดซื้อสินค้าจาก Facebook ดังกล่าวโดยบริษัทจะดำเนินการตามกฎหมายจนถึงที่สุดต่อผู้ใช้ Facebook รายนี้ต่อไปและขอแจ้งเตือนไปถึงบุคคลที่คิดจะกระทำการดังกล่าวหากปรากฏพบการกระทำในลักษณะเดียวกันเช่นนี้อีกบริษัทจะดำเนินคดีทางแพ่งและอาญาจนถึงที่สุดทันทีจึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันบริษัท GMMTV จำกัด แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ